ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย เราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป Till death do us apart นะ เอา ไอ้ซีกูไม่อยากจะเชื่อเลยมึงจะเป็นคนแบบนี้นะเว้ย มึงเดินขึ้นไปแล้วมึงเจอ
ตายนะพี่
แล้วศพมึงอะ ศพ พี่เสม
ไม่ศพกูยังไม่ตาย
ศพพี่เสมอะอยู่ตรงตีนมึงแต่มึงเดินผ่านไปโดยที่มึงไม่คิดชีวิตอะไรเลยเหรอฮะ
เอ้ามีศพพิเศษด้วยเหรอไม่เห็น
มีมึงอะเดินผ่านกูไป มึงเดินเอาหัวไหล่ชนกู
โอ้โหแต่ว่าถ้ามี300นะฮะถ้าทุกคนมี300นะครับเหมาะสมมากๆที่จะกด subscribe ช่อง Heartrocker เลยนะครับผมคุ้มมากๆสำหรับร้อนในผ่อนคลายนะฮะ
skip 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 เลย skip เลย skip รอด skip รอด skip เลย skip เลย โอ้ยไอหมอนี่มัน
เดี๋ยวได้
เจ๋งว่ะแม่งเจ๋งมากอะ skip เลย skip skip skip
skip เลย skip เลย skip
เอาเลยเอาเลย skip เลย
โอเค
สุดสุดสุด skip เลย
เดี๋ยวอย่าโหวตพี่เอก
ไอเบส skip
โหวตพี่เอกกันใช่ไหม
ไม่อยู่หรือเปล่า
เอ้าพี่เบส
เบส
พี่เบสพี่เบสเป็นกระทุงเหรอ สรุปพี่เกมซี่จะรอดจริงเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอเบส skip
ใครอ่ะ อ๋อ ได้
เออ
โอ้โหรอดจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ว่ะคราวหลังหนูจะลองขาย300ดูนะพี่เผื่อรอด
ลองแผนนี้ดูดีกว่า
ลอง
น่าสนใจ
เออ